อาตมาขอแสดงความยินดีในการที่ท่านทั้งหลายมาประชุมกันอยู่ณที่นี้ <c oughs> ด้วยวัตถุประสงค์อันนี้คือทำความเข้าใจในพระพุทธศาสนาโดยหวังว่าจะให้ถึงที่สุด คือการบรรลุสิ่งที่ควรจะบรรลุที่เรียกกันว่าที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์เรามุ่งหมายอย่างนั้นได้อะที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์แต่ถ้าเรียกตามแบบของพระพุทธเจ้าจริงๆเนี่ยท่านเรียกว่าพระนิพพานนี่มันอาจจะสูงไปสูงไปสู้ส่าสูงไ,ไ,ไปจนใครๆก็ไม่กล้า ไม่กล้ายกตัวเองหรือไม่กล้าประกาศตัวเองแต่ความมุ่งหมายแท้จริงนั่นมันเป็นอย่างนั้นคื่อจะทำที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ความทุกข์สลายไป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 ,ยไปจนถึงจุดหนึ่งมีที่สิ้นสุดเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์เรเรียกว่าพระนิพพาน เราจะทำกันถึงได้หรือถึงไม่ได้นั่นมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วแต่การกระทําของบุคคลนั้นๆแต่ว่าพระพุทธศาสนานี้ <c oughs> มีพระนิพพานเป็นปริโยสารคือมีนิพพานเป็นที่สิ้นจุดของการกระทําสิ้นสุดของการกระทำก็ว่าสิ้นทุกข์หมดทุกข์หมดปัญหา พูดภาษาธรรมดาสามัญที่สุดก็ว่าหมดปัญหาไม่มีปัญหาเหลืออยู่อีกต่อไปคำว่าหมดปัญหาก็หมายความไม่มีความทุกข์เหลืออยู่อีกต่อไป,ป,ไลออออไปแล้วก็เรียกอีกอย่างหนึ่งซึ่งแปลกหูว่าสัมมัตตะแปลว,ว่าความถูกต้อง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 นะั้นมันหมดปัญหา มันมีความถูกต้องถึงที่สุดมันก็หมดปัญหาถึงที่สุดหมดปัญหาถึงที่สุดนี่คือพระนิพพานถ้ากล่าวโดยสรุปความ,มก็พูดได้ว่าสมาธิการกระทำเป็นสมาธิเนี่ยสามารถจะแยกจิตให้ออกมาเป็นอิสระ แล้วก็เป็นความไม่มีปัญหาไม่มีอารมณ์อะไรอะไรเหลืออยู่ไม่มีอารมณ์อะไรอะไรเหลืออยู่ไม่มีอมณรว่าผู้นั่นผู้นี่คนนั่นคนนี่อย่างนั่นอย่างนี้เท่านั่นเท่านี้แล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์สําหรับจะรู้สึกว่าใครว่าผู้ใดว่าอย่างไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเท่าไรว่าเพราะเหตุอะไนี้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาอย่างนี่เลืออยู่นั่น,นคือถึงที่สุดแห่งความรู้หรือถึงที่สุดแห่งความดับทุกข์หถึงที่สุดแห่งฤกษกิจที่จะต้องทำเรียกว่าจบสรมจันจบกิจที่จะต้องทำแต่ถ้าอธิบายกันให้ละเอียดโดยหลักวิชาหรือตามเทคนิคของพระพุทธเจ้าที่สมบูรณ์ไปโดยระบบนี่ก็ได้เหมือนกัน ว่ามเป็นสัมมาสัมมาสัมมาเป็นความถูกต้องเป็นความถูกต้องความถูกต้องของสัมมาสิบอย่างคือความถูกต้องของสัมมาทิฐินี่ความเห็นถูกต้องสัมมาสังกัปโปความปรารถนาถูกต้อง สมาวาจาการพูดจาถูกต้องสมากัมมันโตการกระทำถูกต้องสมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตถูกต้องสมาวายามโมความภาคเพียรพยายามถูกต้องขมาสติความระลึกถูกต้องสมาสมาธิความจิตตั้งมั่นความมีจิตตั้งมั่นนั้นถูกต้องสมาญาณนะความรู้ถูกต้องถึงที่สุด สม,มาวิมุตติความหลุดพ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงนียกวาสิบสัมมาสิบสัมมาเป็นความถูกต้องเรียกรวมกันทั้งสิบสัมมาว่าสัมมัตตสัมมัตตะแปลว่าความถูกต้องเมื่อมีความถูกต้องแล้วมันหมดปัญหามันหมดปัญหาคือเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข แต่ถ้าเราจะสรุปในการปฏิบัติท่านท่านเราใช้คำว่าสมาธิคำเดียวก็ใช้ได้เหมือนกันพอจะเห็นข้าวเงื่อนเห็นเรื่องราวหรเห็นอัตถาว่าเป็นอย่างไรเพราะว่าถ้าจิตเป็นสมาธิแล้วก็หมายความว่าจิตมันแยกออกไปจากอารมณ์ต้องปวงได้ ียกออไปเสีจากอารมณ์จนไม่มีอารมณ์อะไรเหลือไม่มีอารมณ์ว่าผูดใดว่าใครว่าอย่างไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเท่าไรนี่ไม่มีอารมณ์เหลือนี่ก็เรียกว่าไม่มีอารมณ์ <c oughs> สามารถที่จะทําจิตเป็นอย่างนี้ได้เราแยกจิตออกไปเสียจากอารมณ์ได้ แต่มันก็ไม่ใช่ทํายากไม,ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ทำเล่นง่ายๆมันก็พูดเด็กบากนี่มันเป็นการกระทำตีละเอียดละอ,อ่อลึกซึ่งซึ่งจะต้องใช้ความพยายามขอให้ท่านทั้งหลายลองพยายามดูว่าถ้าจิตไม่มีอารมณ์อะไรมันจะเป็นอย่างไรจิตไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์อะไรจะเป็นอย่างไรตื่นนอนขึ้นมาให้จิตไม่มีอารมณ์อะไรก็ อยู่ต่อไปไม่มีอารมณ์อะไรจะหลับลงไปอีกก็ไม่มีอารมณ์อะไรนั่นแหละมันสูงสุดมันสูงสุดสูงสุดสุดสุดจนไม่มีอะไรจะสูงสุดเท่าคือคิตไม่มีอารมณ์ถ้ามันยังมีความรู้สึกคิดนมกมีความอยากมีความประสงค์มีความต้องการอยู่ว่าใครทําไมอย่างไรเมื่อไรอะไรได้อะไรเสียอะไรมากมายสารพัดอย่างอย่างนี้เรียกว่ามันมีอารมณ์ มันไม่ใช่ความหลุดพ้นจากความทุกข์มันไม่หมดปัญหามันไม่หมดปัญหามันไม่มีความถูกต้องถึงที่สุดจงสามารถที่จะขจัดอารมณ์ออกไปเสียให้สิ้นเชิงนั้นว่าท่านทั้งหลายมาใช้คำว่าสมาธิเพียงคำเดียวจะทำสมาธิหรือรรมสมาธิภาวานาเพียงคำเดียวก็ได้เหมือนกันแต่ถ้ารู้จักทำตามนั่นแล้วมันก็สำเร็จได้้วยํำพูดเพียงคำเดียว,วสมาธิ มีสมาธิแล้วจิตสามารถจะแยกแยกแยก,แยกจิตแือแยกตัวเองเออกมาไดอจากอารมณ์ไม่ให้มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ใดๆดังที่กล่าวมาแล้วนี่จึงเรียกว,ว่าสมาธิเป็นเหมือนหัวหน้าในคำพูดทางหลักของธรรมะตัวตัวไปในแค่ปฏิสัมพิธามัก ก็ใช้คาว่าสมาธิปมุขานี่่คือว่าสันทะเป็นที่ตั้งเป็นเป็นมูลเหตุให้เกิดขึ้นมามแล้วก็นิพเมื่อนสิการะมนสิการีบแปงง่ายๆว่าทำในใจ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 นี่นะ ทำในใจนั่คือการทำให้สำเร็จประโยชน์มณสิการากระทำไว้ในใจมีชันธะเป็นมูลเริม่มมากระทำไว้ในใจมาเป็นมูลอย่างไรแล้วก็พัสสะสมุทญารว่ามันปรุงขึ้นมาอย่างนี้ก็เพราะมีพัสสะแล้วก็เวทนาสโมโอสนา <c oughs> อ,ะอะไรอะไรอะไรที่จะเป็นผลเกิดขึ้นมารวมหมดอยู่ที่เวทนา แล้วก็สมาธิประมุขาทำเนี่ยขอเตือนเป็นพิเศษใช่ว่าสมาธิประมุขาสมาธิเป็นประมุขหมายความว่าทำอะไรทำอะไรทำอะไรนี่มีสมาธิถ้าเป็นประมุขมันเป็นเหมือนแม่ทัพแม่ทัพแม่ทับสูงสุดแม่ทัพที่จะบรรดาอะไรพาอะไรไปเหมือนกับกองทัพทั้งกองทัพนั่นมีแม่ทัพเป็นหัวหน้าเนี่ยสมาธิประมุขขา เรามีการกระทําที่มีสมาธิเป็นกมุขแล้วก็สตตาธิปตยามีสติเป็นอธิบดีบัญชางานต่างๆแล้วก็ปัญโยตรามีปัญญานำหน้าเป็นสูงสุดนำเป็นผู้นำเป็นผู้ให้ความคิดความนึกเป็นผู้รู้สุด มิมุติสารามันก็จะออกเพระได้จากความทุกข์อรมโตคาถายังลงไปสู่อมตะคือพระนิพพานนิพพานะปริโยสานาะแล้วก็มีพระนิพพานเป็นสิ่งสุดท้ายนี่มจันทร์เป็นอย่างนี้รวมความว่าทั้งหมดนะั้นมันรวมอยู่ในคำว่าหัวหน้าคือแม่ทัพแม่ทับ,ทบนี่คือสมาธิปัมมุขา ผู้ท่านชัดตรงๆลงไปว่าถ้ามีสมาธิที่ทาสมาธิสําเร็จเพียงอย่างเดียวก็าสามารถจะทําจิตไมใ่ให้ให้ไม่มีอารมณ์สามารถแยกจิตออกมาเสียไม่ให้มีอารมณ์ไม่ให้มีอารมณ์อย่างที่พูดมาแล้วไม่มีอารมณ์ว่าใครว่าพูดใดว่าอะไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเหตุไรว่าเท่าไรนี่อารมณ์ต่างๆนี่มันไม่มีถ้ามันสามารถทาจิตให้มีสมาธิ ถ้าทําไม่ได้ก็คือคนโง่คนหนึ่งตามธรรมดามันก็มีอารมณ์อยู่เรื่อยไปใครที่ไหนอะไรอย่างไรเท่าไรเมื่อไรเหตุไรก็มีเรื่อยไปถ้าจิตสามารถเป็นสมาธิมันก็ตั้งต้นแยกออกมาด้วยสมาธิแล้วก็หยุดความเป็นอารมณ์ต่างๆเสร็จได้เรียกว่าไม่มีอารมณ์เีย ผลประเสริฐสูงสุดอานิสงส์สูงสุดอยู่ที่ความมีสมาธิความเป็นสมาธิไม่มีอารมณ์แล้วก็นำไปสู่พระนิพพานเป็นจุดสุดท้ายเป็นประโยสารสิ่งสูงสุดเดียวว่าพระนิพพานพูดง่ายๆสันส้นๆสนหรับคนโง่ในทางภาษาไม่รู้ในทางภาษาไม่รู้ในหลายๆอย่างก็จะพูดว่าหมดปัญหาหมดปัญหา หมดปัญหาหมดปัญหาคือไม่มีความทุกข์มันหมดความทุกข์มันไม่มีปัญหาที่จะต้องถามเกี่ยวกับความทุกข์ทั้งปวงว่าพูดใดว่าใครว่าอะไรว่าอย่างไรว่าเท่าไรว่าเมื่อไรว่าที่ไหนเพราะเหตุใดเป็นต้นสารพัดอย่างนั้คำว่าปัญหานั้นนี่คือความสงสัยความสงสัยทำหมดความสงสัยเหล่านี้ก็เรียกว่า ไม่มีปัญหาก็คือไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่มีความคิดนึกที่จะเป็นเหตุให้ถามขึ้นมาว่าใครอะไรที่ไหนเมือ่อไรอย่างไรเทา่าไรสารพัดจะถามขึ้นมาได้ร้อยอย่างพันอย่างไม่มีอารมณ์จึงเป็นพระนิพพานทําคิตให้ไม่มีอารมณ์ได้ก็เป็นพระนิพพานและทําให้เป็นพระนิพพานไม่มีอารมณ์ได้ก็โดยเหตุเกี่วมันมีสมาธิเป็น หลักเป็นประธานเป็นเหมือนแม่ทัพแต่มันมันเนื่องมาจากไอ้ความจากมูลเหตุชันทะาไอ้ความกระทําในใจโดยแยบคายแล้วก็ผัสสะแล้วก็เวทนาแล้วก็สมาธิตัว,กล,ตว,ตวกลางเนี่ยตัวตัวศูนย์กลางเนี่ยสมาธิประมุคข,ขาคอยท่านมีการกระทําที่เป็นสมาธิเป็นประมุขแล้วมันก็สำเร็จ ให้การกระทําทั้งหมดทั้งสิ้นรวมกันแล้วมีสมาธิเป็นประมุขสามารถพราจิตน,นําจิตออกมาเสดได้จากสิ่งที่เรียกว่าอารมณ์อารมณ์ทั้งพวงไม่มีนี่คือความเป็นสมาธิประโยชน์สูงสุดของความเป็นสมาธิอยู่ที่นี่เราสามารถทําให้บรรลุความไม่มีอารมณ์คือเป็นพระนิพพานคอยท่านทั้งหลายยังมีความสามารถ หรือสามารถที่จะกระทําให้จิตรู้ถึงคุณธรรมอันสูงสุดอย่างนี้คือมีสมาธิเป็นประมุขไปแ,แยกจิตออกมาจะได้จากอารมณ์แลแกก้วก็แยกกันไปแยกกันไปแยกกันไปจากอารมณ์โดยเด็ดขาดเด็ดขาดเด็ดขาดปรากฏชัดว่าไม่มีความทุกข์เลยเป็นสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนาเหียผลของความเป็นสมาธิความมีสมาธิ แยกจิตออกจากอารมณ์จนกระทั่งว่าไม่มีอารมณ์แล้วก็เป็นพระนิพพานเรียกว่าอันโตทุกขัสะแปลว่าที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์หรือที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกอีกอย่างหนึ่งซึ่งคนโง่หรือคนธรรมดาไม่โง่ก็ยังเข้าใจไม่ได้เพราะมันสูมันยากท่านเรียกว่าตทายะตะััง อายตนะนั้นอายตนะนั้นอายตนะนั้นมาท่านหมายถึงพระนิพพานคือความที่ไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไรมิใช่ธาตุดินมิใช่ธาตุน้ำมิใช่ธาตุไฟมิใช่ธาตุลมมิใช่ธาตุอากาศานัญจายตนนะมิใช่ธาตุปัญญา anja จันนะมิใช่ธาตุอากิัญญาจนนะมิใช่ธาตุเนวัตัญญาณาัญญาจนนะมิใช่โลกนี้มิใช่โลกอื่นมิใช่ระวางแห่งโลกทั้งปวง มันจม่ใช่การมาม่ใช่การไปม่ใช่การถึงม่ใช่การจุดติม่ใช่การอุบัติก็เป็นความไม่ตั้งอยู่เป็นความไม่เป็นไปเป็นความไม่มีอารมณ์พอบอกกล่าวให้รู้มันสูงสุดสูงสุดสูงสุดอยู่ที่คำเพียงสามคำว่าไม่ตั้งอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่ไปที่ไหนแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรนั่นแหะจะจำให้ดีๆเลย นิพานน่ะสูงสุดอยู่ที่ความหมายสามคำว่ามไม่ตั้งอยู่ที่ไหนไม่เป็นไปในที่ไหนแล้วก็ไม่มีอารมณ์อะไรมีสําเร็จได้โดยการทําจิให้เป็นสมาธิมาตามลาดับตามลําดับตามลําลดับแล้วก็แยกมันความเป็นสมาธิมีอานาจมีอิทธิพลสูงสุดสูงสุดขึ้นมาจนไม่มีอารมณ์อะไรไม่มีอารมณ์ว่าต,ตั้ง อยู่หรือเป็นไปหรืออารมณ์อะไรอะไรเรียกเป็นบาลีว่าอัปปติทังไม่ได้ตั้งอยู่อนาอัปปวัตตังไม่ได้เป็นไปอนาามนังไม่ใช่มีอารมณ์ไม่เป็นอารมณ์ไม่มีอารมณ์ในสูงสุดท่า <c oughs> นตั้งหลายมาฝึกฝึกฝนเพื่อกระทําสมาธิ <c oughs> <c oughs> ก็หมายความว่าอย่างนี้ทําจิตให้เป็นสมาธิก็ <c oughs> <c oughs> แ,แยก จิตออกไปจากอารมณ์มาตามลําดับตามลําดับตามวิธีการของพรมจนันี่ซึ่งจะมีกี่อย่างกี่สิบอย่างก็แล้แต่เต่มันก็มาในที่มาสู่ความไม่มีอารมณ์ความไม่มีอารมณ์ความไม่มีอารมณ์ไม่ได้ตั้งอยู่ไม่ได้เป็นไปเลยไม่มีอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์สูงสุดเป็นพรนนิพนานที่มันก็ยอยู่แต่ว่าท่านจะรู้สึกว่ามันง่ายหรือยากมันก็แล้วแต่ความโง่หรือความฉลาดของคุณ ถ้าโง่มันก็ไม่ทําทําไม่ได้เน่มันยากเกินไปจนทําไม่ได้ถ้าฉลาดอยู่บ้างมันก็ค่อยๆกระทำได้ค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นกค่อยๆฝ่าใจค่อยๆกระทาค่อยๆกระทาจนจิตสามารถรู้ความไม่มีอารมณ์ได้พูดอย่างเด็กๆพูดอย่างง่ายๆพูดอย่างธรรมดาก็ตื่นขึ้นมาไม่มีอารมณ์อะไรทําได้ไหมตื่นนอนขึ้นมาหลับอยู่แต่ตื่นนอนขึ้นมาไม่ให้มีอารมณ์อะไร ไม่ให้มีอารมณ์ว่าผูดใดว่าใครว่าอะไรว่าที่ไหนว่าเมื่อไรว่าเท่าไรว่าอย่างไรว่าเหตุใดไม่มีอารมณ์อย่างนี้นั่นเรียว่าไม่มีอารมณ์สูงสุดเป็นพระนิพพานถ้ามันทําได้เด็ดขาดถ้ามันทําได้วบวบแบมแบมวบแบมแบมก็ไม่ไม่ไม่ใช่พระนิพพานถ้าทําได้สูงสุดได้เด็ดขาดไม่มีอารมณ์อะไรโดยแท้จริงก็คือพระนิพพานแปลว่าไม่เสียชาติเกิด ไม่เสียทีที่เกิดมาในพระพุทธศาสนาเป็นพุทธบริษัทสามารถทำจิตให้รูงสุดได้โดยความไม่ไม่เป็นอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่ใช่เป็นการตั้งอยู่ไม่ใช่การเป็นไปและไม่มีอารมณ์ไม่ใช่อารมณ์ไม่มีอารมณ์ไม่เป็นอารมณ์คอ้ท่ำทั้งหลายทุกท่านทุกทุกท่าน ได้เข้าใจความหมายข้อนนี้ว่ามีความหมายอย่างไรและทําอย่างไรและพยายามกระทําให้เป็นไปกระทําให้ได้ให้สูงสุดไปตามลําดับตามลําดับให้ถึงจุดสุดท้ายของความไม่มีอารมณ์ความไม่มีอารมณ์เรียกว่าอันโตทุกขัสรสะเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์วิที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกรวบอยอดตถาญาณนัง อายตนะนั่นอายตนะนั่นตึงบอกไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรบอกไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรเป็นเฉพาไหอายตนะือสิ่งที่สูงสุดที่ไม่ปรุงแต่งอะไรและก็ไม่เป็นอะไรไม่มีอะไรไม่ต้องได้อะไรไม่ต้องเสียอะไรไม่ไม่มีปัญหาอะไรต่อไปนี่เรียกว่าตาญานังคืออายตนะนั่นอายตนะนั่นอันสิ่งสูงสุดคือพระนิพพานคือพระนิพพานขอให้ได้ประสบความสาเร็จ แม้แต่เพียงว่ารู้จักเพียงดีรู้โดยเหตุโดยผลโดยอะไรจุดแท้ทำลําด,ดับตามลําด,ดับไปให้รู้เรื่องความไม่มีอารมณ์ความไม่เป็นอารมณ์จะเป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข์ด้วยกันจงทุกๆคนเถินนี่เป็นคำบรรยายให้รวบยอด มีการถูกต้องถูกต้องถูกต้องสัมมาสัมมาสัมมาถูกต้องถูกต้องจนไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาอะไรเลื้ออยู่ในชีวิตไม่มีความสงสัยอะไรอะไรเลืออยู่ในชีวิตไม่มีความต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรเลื้ออยู่ในชีวิตมี่เป็นที่สิ้นสุดแห่งความทุกข นิพพานะปริโยสานังมีพระนิพพานเป็นปริโยสานมีอายตนะนั่นคืออายตนะแห่งพระนิพพานนั่นเป็นจุดมุ่งหมายเป็นวัตถุที่ประสงค์และก็สำเร็จได้ตามความประสงค์ทุกๆประการเรื่องของพระนิพพานมีอย่างนี้คือไม่มีอารมณ์อะไรที่เป็นที่ตั้งแห่งความสงสัยหรือความต้องการ ขอให้สำเร็จประโยชน์ตามความมุ่งหมายอันนี้ตามความมุ่งหมายอย่างนี้ด้วยการจงทุกๆคนเทอมีความพอใจในพระนิพพานเป็นมูลเหตุนั้นก็ได้ไปตามลำดับได้ไปตามลำดับมีามการกระทำมีามการกระทำ ก็จะมีความเป็นสมาธิ่นหละเป็นตัวแม่ทับนำหน้าแล้วก็ได้สมประสงค์ในความเป็นสมาธิความเป็นสมาธิเป็นเหมือนว่าหอกดกชนักเสียบปักลงไปแล้วจับตัวมันขึ้นมามันตัวปลาเสียบลงไปโดยชนักแล้วปักหัวมันขึ้นมาได้ตามต้องการ นี่พูดแนวเป็น,ปนาบาทนิบาตเป็นตุปมาที่มันไม่น่าฟังแต่ว่ามันทำได้ทำได้ด้วยอำนาจของสมาธิเมื่อมีสมาธิแล้วมันเสียบปักลงไปในตัวสิ่งที่เป็นอารมณ์ไม่มีอารมณ์เหลือจะได้ตัวขึ้นมาไม่ต้องมีอารมณ์อะไร สำเร็จได้ตามนี้ก็พยายามต่อไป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 ให้มีความถูกต้องทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปะสัมมาวาจาสัมมากัมมโตสัมมาอาชิโรสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาญาณะสัมมาวิมุติด้วยการจงทุกทุกท่านทุกทุกคนเทิญ